Hello guys, my name is ครูกุ๊กกุ๊กนะคะครูกุ๊กกุ๊กจะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องของการใช้ประโยคคำถามโดยการใช้ is there และ are there นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หรือผู้ที่สนใจติดตามชมได้เลยนะคะว่า ถ้าเราจะถามว่ามีสิ่งนี้อยู่ไหมสิ่งนี้มีไหม จะถามว่าอย่างไรนะคะ แน่นอนวันนี้ครูก็เลยจะมาสอนการใช้ is there และ are there นะคะในการตอบและคำถามของสองคำถามนี้คือ yes กับ no เลยเราไปดูกันก่อนค่ะว่า ประโยคคำถามของการใช้ is there ใช้อย่างไร และ are there ใช้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ Is there นะคะ ก็มักจะใช้คำถามว่า is there any dot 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 นะคะ dot dot ในที่นี้ก็หมายความว่าให้เติมคำนามที่ต้องการถามถึงลงไปนะคะ ง่ายไหมคะคำนามนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะคำนามที่จะเอามาเติมหลังคำว่า is there any คือหนึ่งต้องเป็นคำนามในรูปเอกพจน์หรือ singular nouns นะคะ มันก็คือมีแค่อันเดียวนะคะ และนอกจากนั้นยังต้องเป็นคำนามที่นับไม่ได้ สามารถเติมตรงนี้นะคะคำนามที่นับไม่ได้นะคะ uncountable nouns นะคะ ได้แก่อะไรบ้างเราเรียนมาแล้วใช่ไหมในคลิปก่อนโน้นนะคะ uncountable noun ก็อย่างเช่น sugar น้ำตาล water น้ำ milk นมนะคะคำเหล่านี้สามารถเติมหลังคำว่า is there any ได้เลย เช่น is there any milk นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคคำถามในสไลด์ถัดไปนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดูคำว่าการถาม are there ล่ะ จะถามยังไงนะคะ ครูกุ๊กกุ๊กว่านะ ประโยคนี้ง่ายนะคะ เพราะการใช้ are there any ใช้คล้ายกันเลย โดยมีคำว่า any สังเกตดูนะคะ เพราะเราเรียนมาก่อนโน้นคลิปว่า คลิปที่สอนว่า any ใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ ดังนั้น are there any นะคะ dot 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 ก็เติมคำนามลงไปเช่นเดียวกันแต่แตกต่างจาก is there อย่างไร คือคำนามที่มาเติมตามหลัง are there any ก็คือเป็นคำนามที่เป็นคำนามนับได้ countable nouns นะคะ และคำนามเหล่านี้สามารถเติม s es เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เรียกคำเหล่านี้ว่า plural plural nouns นะคะ ซึ่งเรียนคลิปก่อนโน้นนะคะ สามารถย้อนไปฟังคลิปนะคะของครูได้นะคะ โอเคนะคะเราไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าไหมคะว่า ถ้าเราต้องการจะถามว่ามีสิ่งนี้อยู่ไหมนะคะ โดยการใช้ is there ใช้อย่างไรนะคะ Is there any dot dot หมายถึงเติมคำนามลงไปในช่องว่างนะคะคำนามนั้นคือคำนามอะไรคำนามแรกที่เขาให้มาคือน้ำตาลค่ะน้ำตาลนะคะโอเคน้ำตาลภาษาอังกฤษเลยค่ะน้องสเน็ก sugar โอเคคำตาลคือ sugar นะคะดังนั้นน้ำตาลเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะเป็นคำนามนับไม่ได้ดังนั้นเราต้องใช้ is there ในการถามนะคะก็จะพูดว่า is there any sugar is there any sugar นะคะปรากฏว่าเป็นยังไงคะน้ำตาลมันมีไหมคะถ้ามีก็ตอบ yes there is ง่ายมากเลยนะคะถาม is there ตอบ there is อุ้ยง่ายจังเลยค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูรูปที่สองกันเลยนะคะเดี๋ยวน้องสเน็กก็อ่านได้นะคะโอเคค่ะรูปที่สองค่ะน้ำดื่มค่ะน้ำดื่มภาษาอังกฤษก็ water water นะคะหรือจะพูดแบบอังกฤษและอเมริกันพูดออกเสียงคล้ายกันนิดนึงแต่ไม่เหมือนนะคะบางคนก็จะออกเสียงว่า water water นะคะ water นะคะ water ก็ได้นะคะอันนี้เขาต้องการถามว่ามีน้ำอยู่บ้างไหมดังนั้นต้องไปดูว่าคำว่า water เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะเติม s หรือ es ไม่ได้เลยนะคะดังนั้นต้องใช้ is there ในการถามเห็นไหมคะการใช้ is there ในการถามก็คือเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะหรือคำนามนั้นอาจจะนับได้แต่มีอันเดียวนะคะดังนั้นอันนี้ต้องใช้ is there is there any water นะคะทีนี้ในภาพบอกว่าไม่มีไม่มีจะตอบว่ายังไงคะไม่มีก็ต้องตอบ no there isn't ว้าวนี่เยี่ยมเลยนะคะตอนนี้เราทราบแล้วว่า is there any ใช้ในการถามถึงคำนามที่นับไม่ได้นะคะหรือคำนามนั้นต้องมีเพียงแค่อันเดียวนะคะเขาจะใช้ are there ในกับคำนามที่นับได้นะคะโอเคค่ะดังนั้นอันนี้ are there any ก็จะใช้ถามว่ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่บ้างไหมก็คือเป็นจำนวนปริมาณที่เติม s หรือ s ได้ก็คือจำนวนมากนะคะเช่นกล้วยภาพนี้ bananas เติม s แน่นอนเพราะมีหลายผลใช่ไหมคะต้องถามยังไงคะก็ต้องถามว่า are there any bananas นะคะเห็นไหมคะสังเกตคำว่า bananas เติม s ต้องถามด้วย are there ที่ขาดไม่ได้อย่าลืม any นะคะซึ่งแปลว่าจำนวนหนึ่งใช่ไหมคะประโยคนี้ are there any bananas ก็จึงแปลว่ามีกล้วยอยู่จำนวนหนึ่งบ้างไหมนะคะถ้ามีนะคะในภาพบอกว่าติ๊กถูกอ๋อมันมีให้ตอบว่า yes there are ถาม are there ตอบ there are เก่งมากเลย Yes snake น้อง snake เก่งนะคะ ต่อไปค่ะ mango มะม่วงเอาน้อง snake มะม่วงนะคะ ภาษาอังกฤษคือ mango นะคะ mango ถ้ามีหลายผลก็เติม mango เติมอะไรดีคะ ลงท้ายด้วย o เติม es นะคะ ลงท้ายด้วย o เติม es นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้ามีมะม่วงหลายผลต้องถามว่า Are there any mangoes นะคะ นี่ครูกุ๊กกุ๊กสอนแล้วนะ อย่าลืมในหลักการเติม s และ es นะคะ โอเคค่ะ ในภาพนี้บอกว่ามีมะม่วงไหมคะ โอเคนะคะ ก็ถ้ามันไม่มีก็ตอบไปเลยค่ะ no there aren't โอเค หรืออ่านว่า no there are not นั่นเองนะคะ เป็นรูปย่อนะคะ short form ก็อ่าน no there aren't นะคะ เป็นไงคะ เจอตัวอย่างมาสี่ข้อนะคะ ในการใช้ is there และ are there นะคะ ตอนนี้เราลองไปทดสอบการสร้างประโยคกันนะคะ โอ้ ภาพนี้นักเรียนคงจะได้เห็นในหนังสือเรียน Express ของตัวเองแล้วในหน้าที่ สี่ ของชั้นป ห้า นะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือของตัวเองดูได้เลยนะคะ ครูจะขอยกตัวอย่างคำศัพท์นะคะ ที่เขากำหนดมาให้นะคะ อยู่วางอยู่บนโต๊ะนะคะ อาหารเหล่านี้วางอยู่บนโต๊ะนะคะคำแรกที่ครูยกตัวอย่างคือคำว่า bacon bacon แปลว่าเป็นไงคะ เนื้อหมูติดมันเป็นเบคอนที่เรากินใช่ไหมคะโอเค ดังนั้น bacon เราต้องไปพิจารณาก่อนว่า หนึ่ง คำว่า bacon นี่ไม่มี s แหละ มันสองมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ประโยคคำถามต้องใช้ is there หรือ are there ล่ะคะ มันนับไม่ได้ ไม่มี s ไม่มี es ตามหลังท้ายคำศัพท์นี้ ดังนั้นมันเป็นคำนามนับไม่ได้แน่นอนค่ะ ใช้ is there เห็นไหมคะ ในกรอบสีแดงอันที่สองของครูนะคะ พูดว่า is there any bacon on the table is there any bacon on the table แปลว่า มีเบคอนวางอยู่บนโต๊ะบ้างไหมนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ พอจะรู้คร่าวๆหรือยัง หรือรู้ชัดเจนหรือยังคะว่า เมื่อไหร่ที่จะใช้ is there หรือ are there นะคะ ปรากฏว่าอยู่บนโต๊ะมันมีนะคะ เขาก็ต้องตอบมาว่า yes there is นะคะ ต่อไปค่ะครูอยากจะให้เด็กๆสำรวจบนโต๊ะสิคะว่า มีคำว่าคุกกี้อยู่หรือเปล่า cookies นะคะ Cookies เติมเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ค่ะ Cookies เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ มีบ้างไหมคะ อยู่บนโต๊ะนะคะ เท่าที่ครูสังเกตนะคะ มันก็จะนี่ค่ะคำว่า cookies เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อยู่บนโต๊ะมันไม่มีใช่ไหมคะ อยากถามว่ามีคุกกี้อยู่บนโต๊ะบ้างไหม ในเมื่อ cookies มันเปลี่ยน y เป็น i และเติม es มันต้องใช้ประโยคคำถามว่า are there นะคะ Are there any cookies on the table? มีคุกกี้อยู่บนโต๊ะบ้างไหม Are there any cookies on the table? เพราะฉะนั้นพอเด็กๆมองหาแล้วมันไม่มีก็ต้องตอบว่า No, there aren't นะคะ เป็นไงคะเด็กๆ พอจะเข้าใจหรือยังในการใช้คำถาม is there กับ are there นะคะ โอ้โหครูกุ๊กว่านะ เด็กๆต้องเก่งละ ดังนั้นเราไปฝึกตั้งประโยคคำถามกันเลยค่ะ ถ้าต้องการถามว่า มีจุดๆอยู่บนโต๊ะบ้างไหมนะคะ จะพูดว่าอย่างไรข้อที่หนึ่งค่ะ มีน้ำอัดลมอยู่บนโต๊ะบ้างไหม มีน้ำอัดลมอยู่บนโต๊ะบ้างไหมคำว่าน้ำอัดลมภาษาอังกฤษคือ soda soda น้ำอัดลม มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ น้ำอัดลมนับไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราต้องใช้ประโยคคำถามว่าอะไรกับคำนามที่นับไม่ได้คะคำตอบคือ Is there any soda อยู่บนโต๊ะคือ on the table. Is there any soda on the table? แปลว่ามีโซดาอยู่บนโต๊ะบ้างไหมคะ มันไม่มีหรือเปล่าคะ โอ้มีสิคะเขาให้เครื่องหมายถูกมา ดังนั้นจึงตอบว่า yes there is นะคะ เราจะไปประโยคที่สองกันเลยนะคะ เขาถามว่ามีแซนด์วิชอยู่บนโต๊ะบ้างไหม มีแซนด์วิชอยู่บนโต๊ะบ้างไหม อันดับแรกนะคะ เราจะต้องไปดูคำนามที่เขากำหนดให้ก่อนนะคะ คำนามที่เขากำหนดให้คือคำว่าแซนด์วิชนะคะ คำนามที่เขากำหนดให้คือคำว่าแซนด์วิช ดังนั้นเด็กๆต้องไปพิจารณาว่าคำว่าแซนด์วิชในที่นี้นะคะ มันเป็นคำนามที่นับได้หรือไม่ได้ สามารถเติม s หรือ es ได้ไหมนะคะ ดังนั้นเราทราบเลยนะคะ เราต้องทราบเลยนะคะว่าคำนามนับได้กับไม่ได้เป็นยังไงคำว่าแซนด์วิชเป็นคำนามที่นับได้ค่ะ เมื่อนับได้ก็เติม s หรือ es ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็สามารถที่จะ เติม es เพราะลงท้ายด้วย ch ต้องเติม es นะคะ ไปดูคำถามกันเลยค่ะ คำถามคือ Are there any sandwich on the table? Are there any sandwich on the table? แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีแซนด์วิชอยู่บนโต๊ะบ้างไหม ในภาพบอกว่าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเราก็ตอบไปว่า no there aren't no there aren't หรือ no there are not นั่นเองนะคะ เป็นไงคะ ทำไปสองข้อ รู้การสร้างประโยคคำถามโดยใช้ is there กับ are there ยังคะ แตกต่างกันอยู่นะ ตรงไหนคะ ตรงคำนามใช่ไหมคะ อันแรกนี่คือคำนามนี้มันนับไม่ได้นะคะ soda นะคะ อันที่สอง sandwich ก็คือนับได้นะคะ เราไปข้อที่สามกันเลยดีไหมคะ การที่จะตั้งประโยคคำถามว่ามีเนยอยู่บนโต๊ะบ้างไหม มีเนยอยู่บนโต๊ะบ้างไหม จะถามอย่างไร อันดับแรกในการทำนะคะ เด็กๆต้องไปพิจารณาคำว่าเนย คือคำนามที่เขากำหนดให้คือคำว่าเนยนะคะ เนยภาษาอังกฤษคือ butter butter นะคะคำว่า butter เป็นคำนามที่นับได้หรือไม่ countable or uncountable nouns คำตอบคือ uncountable noun นับไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้คำว่า Is there any butter on the table นะคะ Is there any butter แปลว่ามีเนยอยู่บ้างไหม Is there any butter มีเนยอยู่บ้างไหม ส่วนคำว่า on the table แปลว่าอยู่บนโต๊ะนะคะ บนโต๊ะ มีเนยอยู่บนโต๊ะบ้างไหมนั่นเองนะคะ ในภาพบอกว่าไม่มีกากบาทแตงนะคะให้ตอบว่า no there isn't นะคะถาม is there ตอบ there is ไม่มีก็ no there isn't นะคะ ไปข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่บอกว่ามีมะเขือเทศอยู่บนโต๊ะบ้างไหมนะคะ เด็กๆก็ต้องไปพิจารณาคำนามที่เขากำหนดให้นั่นคือคำว่ามะเขือเทศนะคะคำว่ามะเขือเทศ ภาษาอังกฤษ tomato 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 คือคำนามที่นับได้นะคะ นับได้นะคะ ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะ ในคลิปก่อนว่าคำนามนับได้เป็นยังไง นับไม่ได้เป็นอย่างไรนะคะ tomato ลงท้ายด้วยตัว o นะคะ ต้องเติม s หรือ es นะคะ ต้องไปพิจารณานะคะเด็กๆ ลองทำนายทายกันดูสิคะว่า เอ๊ะประโยคคำถามจะพูดว่าอย่างไร มีมะเขือเทศอยู่บนโต๊ะบ้างไหม ใช้ Are there any tomatoes on the table? Are there any tomatoes on the table? นะคะ แปลว่ามีมะเขือเทศอยู่บนโต๊ะบ้างไหมนะคะคำตอบคือเขาให้ตอบว่ามีนะคะ เครื่องหมายถูกแปลว่ามีนะคะ ก็พูดว่า yes there are yes there are นะคะ โอเค ตอนนี้เราทำมาแล้ว สี่ ข้อตัวอย่างนะคะ ในการถามว่ามีสิ่งนี้สิ่งนี้บ้างไหม ให้พูดว่าอย่างไร On the table ก็คืออยู่บนโต๊ะ บางทีเราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นในตะกร้า ในตู้เย็น ในห้องครัวเปลี่ยนได้หมดในส่วนของ on the table นะคะ บนโต๊ะพูด on the table ในห้องครัวก็ in the kitchen ใช่ไหมคะ เปลี่ยนแปลงได้ข้างหลังนะคะ ส่วนประโยคคำถาม is there และ are there จำเป็นต้องใช้กับคำนามที่แตกต่างกันนะคะ คือสรุปได้ว่า is there ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้หรือมีเพียงอันเดียวนะคะ แล้วก็ข้ออันที่สองก็คือ are there ใช้กับคำนามที่นับได้ต้องเติม s หรือ es ที่คำนามนั่นเองนะคะ ครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆลองทำสองข้อนะคะ โอเค มาเลยค่ะ ข้อที่ห้า มีป๊อปคอร์นอยู่บนโต๊ะบ้างไหม เด็กๆลองทำสิคะ ครูจะนับ หนึ่งถึงห้า นะคะ I will count number from one to ten. Oh, only five snack. Five, one, two, three, four, five. Okay, the time is up นะคะ มีป๊อปคอร์นอยู่บนโต๊ะบ้างไหม คำตอบคือ ตอบว่า Is there any popcorn on the table? นะ Is there any popcorn on the table? ข้อนี้ให้ตอบว่ามีคือ yes there is นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ มีน้ำส้มอยู่บนโต๊ะบ้างไหม จะถามว่าอย่างไร ทำเลยค่ะ one two three four five. Okay, the time is up. คำตอบคือ Is there any orange juice on the table? และไม่มีตอบว่า no there isn't ค่ะ โอเค สำหรับตัวอย่างทั้ง หก ข้อนี้ขอจบสไลด์นี้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้เพียงเท่านี้ เอาไว้ข้อที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เราไปพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Thank you and goodbye ครูกุ๊กกุ๊กไปก่อนนะคะ